ช่วงนี้นะคะขอต้อนรับทุกๆท่านค่ะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของการสาธิตเชิงปฏิบัติในเรื่องของ การแต่งหน้าและการทำผมเพื่อการสมัครงานเลยค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะจากพี่สุปราณีและก็จากน้องนักศึกษาของภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะน้องบิวตี้และน้องเอ๋ยค่ะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาชมการสาธิตนะคะ การทำผมค่ะเพื่อการสมัครงานแบบง่ายๆเลยนะคะซึ่งใครๆทุกๆคนก็สามารถทำได้นะคะก็น้องเอ๋ยนะคะนี่ก็พี่สุปราณีนะคะก็ ช่วงแรกเนี่ยก็จะแบ่งผมนะคะเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกก็ด้านหน้าก็จะเหลือนิดนึงนะคะเหลือไว้ส่วนหนึ่งทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็รวบผมมาด้านล่างนะคะ อันนี้ก็รวบให้ตึงๆก็ทรงง่ายๆเลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะผมที่เราทิ้งไว้อยู่ด้านหน้า สองข้างนี้เราก็จะค่อยๆม้วนค่ะม้วนเป็นเกลียวนะคะ ง่ายมากเลยนะคะใครๆก็ทำได้ ม้วนแล้วก็มารวบไว้ด้านหลังด้วยกัน แล้วก็จัดทรงให้ดีนิดนึงนะคะแล้วก็เอาที่เราม้วนเนี่ยนะคะบิดเข้าด้านในนะคะ อีกครั้งแล้วคราวนี้ก็ดูทรงให้เรียบร้อยนะคะด้านหน้าว่าว่าดูทรงว่าเรียบร้อยแล้วก็หวีนิดหน่อยนะคะ ก็สวยแบบเรียบง่ายแล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ได้ผมแบบเรียบง่ายที่สามารถไปสมัครงานจริงได้แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็มาติดตามดูการสาธิตเชิงปฏิบัติของการแต่งหน้าค่ะซึ่งก็เชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนก็รอคอยกันนะคะก็จะมีน้องบิวตี้สาวแสนสวยของเราวันนี้นะคะเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็จะมีนางแบบสาวสวยของเราเช่นกันก็คือน้องเอ๋ยค่ะค่ะวันนี้น้องบิวตี้จะมาสาธิตการแต่งหน้าเพื่อสมัครงานขั้น
สวัสดีค่ะ
เบื้องต้นนะคะช่วงแรกต้องทำยังไงบ้างคะน้องบิวตี้คะในการเตรียมผิวค่ะ
ค่ะ ก่อนเตรียมผิวนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำความสะอาดใบหน้าค่ะ เพราะว่าการทำความสะอาดใบหน้าเนี่ยเป็นการขจัดสิ่งสกปรก ต่างๆให้ หลุดไปแล้วก็เป็นการ บำรุงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะบิวตี้จะกันคิ้วให้นางแบบก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเก็บคิ้วให้มีขนคิ้วที่เรียงสวยค่ะ ไม่ยุ่งเหยิงจนเกินไปค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ บิวตี้จะทำความสะอาดหน้า ก่อนทำความสะอาดหน้านะคะ บิวตี้เลือกที่จะเก็บผมเข้าไปก่อน ทั้งสองข้างค่ะ เพื่อเตรียม ที่จะทำความสะอาดหน้า บิวตี้ใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ ในการฉีดเข้า บนผิวหน้า เหมือนเราล้างหน้าค่ะ แต่เป็นการฉีดสเปรย์น้ำแร่ เราไม่ต้องเข้าห้องน้ำให้ยุ่งยากเลย พอบิวตี้ฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วเนี่ย บิวตี้ก็จะใช้ กระดาษทิชชู่เปียกค่ะ เป็นการเช็ดทำความสะอาดหน้า เป็นการเช็ดขนคิ้วที่เรากันไปเมื่อสักครู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับขั้นตอนการทำความสะอาดหน้า ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบำรุงหน้าค่ะ บิวตี้เลือกใช้ ครีมบำรุงนะคะ ตัวไหนก็ได้ค่ะ ที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้า การลงครีมรองพื้น การลงครีมบำรุงนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าการลงครีมบำรุงเนี่ยทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็เป็นการลงรองพื้นให้รองพื้นติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ ลงบริเวณใบหน้าและลำคอเลยค่ะ เพราะว่าคอเราก็ต้องทำการลงรองพื้นด้วย เสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้รองพื้นเนี่ยเขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาทำอะไรต่อคะน้องบิวตี้
ขั้นตอนต่อมาเป็นการลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ต่างๆค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเริ่มเสร็จจากการเตรียมผิวแล้วนะคะอันนี้ก็จะเริ่มของขั้นตอนการแต่งหน้าแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ รองพื้นเสร็จแล้ว
ค่ะ ช่วงนี้ก็เรารองพื้นเสร็จแล้วนะคะต่อไปทำอะไรต่อคะน้องบิวตี้
ค่ะ ต้องดูด้วยค่ะว่าลูกค้ามีขอบตาที่ค่อนข้างจะคล้ำ นิดนึงค่ะ บิวตี้จะลงคอนซีลเลอร์ การลงคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นการทำให้จุดที่เราลงเนี่ยมีความสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นใต้ตาเราเนี่ย เราลงรองพื้นไปใต้ตาเราอาจจะยังคล้ำอยู่นิดหน่อย การลงคอนซีลเลอร์เนี่ยเป็นการช่วยทำให้ตาเราสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ แป้งที่เลือกใช้นะคะ Beauty ก็จะเน้นในการคุมความมัน ขั้นตอนแรกนะคะ Beauty จะลงใต้ตาก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะว่าใต้ตาเราเนี่ยเวลา เราหลับตาหรือเวลาเราลืมตาเนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยได้ค่ะ รอยได้ง่าย โอเคค่ะ กดย้ำบริเวณใต้ตานิดนึงค่ะ ขั้นต่อไป Beauty จะไฮไลท์แล้วก็ shading ค่ะ
ค่ะ
การไฮไลท์แล้วก็ shading เนี่ยจะทำให้หน้าเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ สมมุติว่า Beauty shading ตรงคางกราม มันเป็นการ shading ให้หน้าเราเนี่ย มันเข้ารูปมากยิ่งขึ้น เป็นการ shading ออกให้ตรงนี้เนี่ยมันไม่เด่นจนเกินไปค่ะ ค่ะ ทำให้มันเหมือนลายผมอะค่ะ มันจะได้ดู ธรรมชาติ หน้าเขาได้รูปอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปเฉดให้ มันเข้มมากค่ะ เฉดเบาๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป Beauty จะลงไฮไลท์ค่ะ เพื่อการเน้นให้ส่วนที่เราต้องการเนี่ยชัด แล้วก็ดู มีแบบว่ามิติดูพุ่งออกมามากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการเขียนคิ้วค่ะ Beauty จะเน้นในการปัดด้วยฝุ่นมากกว่าใช้ดินสอค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ดินสอแบบเขียนจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คิ้วเราแข็ง ทำให้หน้าเราแข็งไม่สดใสค่ะ